ต้นรวยไม่เลิกนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ เรียกทรัพย์นะทำให้ร่ำรวย ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วว่ารวยไม่เลิกนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านก็จะเรียกทรัพย์ทำให้เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ใครที่เงินขาดมือ ถ้าปลูกตัวนี้ไว้หน้าบ้านก็ทำให้ มีเงินมีทองไม่ขาดมือนะคะ คนที่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งรวยไปกว่าเดิมนะคะ ก็หามาปลูกไว้เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ไม้ล้มลุกปลูกง่าย ปลูกในกระถางก็ได้ หรือปลูกใน พื้นดินก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านป้าเพียรนี้จะปลูกในกระถางนะคะ มี3กระถางเล็กๆ มีดอกด้วย นะคะ เขาบอกว่าถ้าช่องไหนมีดอกเนี่ย เงินทองจะเข้าบ้านจะเข้าบ้านมีเงินมีทองนะคะ อาจจะมีแบบมีโชคมีลาภอาจจะซื้อ สลากออมสินไว้หรือ สลากของธกสไว้อาจจะมีโชคนะคะ ได้รางวัลพิเศษหรือซื้อลอตเตอรี่ก็จะถูกลอตเตอรี่นะคะ ลองดูนะคะ ลองมาปลูก ให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากนะคะ รวยไม่เลิกปลูกให้ที่บ้านนะคะ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองอยู่เย็นเป็นสุขนะคะสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ